ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน ข้าพเจ้า นายสมบูรณ์ วังโส ครูกศน.ตำบลประจำสกล.บ้านสันตะวา ตำบลทุ่งหาเจริญ โดยการนำของนางอารี ลิ้มวัฒนกิติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้ำเย็น ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาส 1 และ 2 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการในระบบ DMIS มีฐานข้อมูลที่เป็นพิกัดละติจูดลองติจูด มีฐานข้อมูลบุคลากรประจำศูนย์การเรียน และมีฐานข้อมูลคณะกรรมการศูนย์การเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดทำคำรับรองในระบบ DMIS และการรายงานผลประจำปี ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 60 คน มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ 4 on On-site Online On Air On Hand ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ 89.7 มีการจัดทำสถิติผู้เข้าสอบปลายภาคจากปี 63 ถึง 66 ของศูนย์การเรียนบ้านสันตะวา พบว่าอยู่ในระดับที่สูงขึ้น ร้อยละผู้เข้าสอบ NNET คิดเป็นร้อยละ 100 และมีการจัดทำสถิติ พบว่ามีสถิติที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 63.15 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็น 70.73 ในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบ ที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 51.09 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย 1. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมใส่ไส้ บ้านพรนิมิตร หมู่ 27 ตำบลทุ่งมหาเจริญ 2. หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรหมู่ 15 บ้านหนองเรือ พื้นที่หมู่บ้านคชานุรักษ์ หลักสูตรการสานเปเส้นปอ หมู่ 4 บ้านแก่งสะเดา ตำบลทุ่งมหาเจริญ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมวิสาหกิจชุมชน ซอฟต์พาวเวอร์ วันที่ 19 มกราคม 2567 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมส่งเสริมและป้องกันโรคอุบัติใหม่ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาเรียนรู้ ตามศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล คนรักป่า ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100ของการดำเนินงาน ที่ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และมีการรายงานผลการดำเนินงานในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 9 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน หมู่ 11 บ้าน คลองขี้เหล็ก 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหลักสูตรการ ส่งเสริมอาชีพระยะสั้น 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 7 กิจกรรม 1. กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์การเรียนชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน 1. กิจกรรมส่งเสริม ความรู้ การเสริมสร้างไอโอดีนตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า 2. กิจกรรม จิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ 3. กิจกรรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้นให้กับชุมชน 4. กิจกรรมส่งเสริมอาชีพและให้ความรู้ร่วมกับโรงเรียนทุ่งมหาเจริญ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน กิจกรรมติวเอ็นเด็กให้กับผู้เรียนในภาคเรียนที่ 2/2566 กิจกรรมส่งเสริมอาชีพซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประชาชน กิจกรรมส่งเสริมความจงรักภักดีให้กับผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ดิจิทัลชุมชน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาสกล.อำเภอวังน้ำเย็น ตามรายชื่อสถานศึกษา 60 สถานศึกษาที่เข้าร่วมฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการกิจการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จนส่งผลให้ผู้บังคับบัญชาที่รับการฝึกอบรม ดำเนินกิจกรรมสำเร็จและได้รับผ้าพันคอพระราชทานและเหรียญที่ระลึก ตามรายชื่อที่สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจังหวัดสระแก้ว ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จำนวน 21 กิจกรรม เป็นเจ้าหน้าที่งานทะเบียนของสถานศึกษา รับผิดชอบงานอาคารและสถานที่ ภายในสถานศึกษา งานกิจกรรมจิตอาสา ร่วมพัฒนาชุมชน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย ในศูนย์การเรียนรู้บ้านสันตวา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล ข้าพเจ้า นายสมบูรณ์ วังโส ปัจจุบันรับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลคลองหินปูน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ